สวัสดีครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ มีกับข้าวมาฝากผม ผู้ใดเอามาห้อยไว้ จะได้กับติดต่อมาได้ครับเด้อบ่ติดต่อมาก็บ่เป็นหยังกันรู้จักเฟซแท้ผมติดป้ายไว้อยู่หน้าประตูว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งแนวว่าซั่น ติดไว้อยู่หน้าประตูเอากับข้าวมา ให้เขียนไว้อยู่หน้าประตูผมผมไม่อยู่บ้านในช่วงวันนี้ สงสัยมาไม่เห็นผม FC คนไหนขอบคุณมากนะครับที่ซื้อกับข้าวมาฝากผมนะครับแต่ผมไม่อยู่เขาก็เลยห้อยไว้หน้าประตูผมกลับมาจากทางเขื่อนลำปาวผมก็เห็น <laughs> แต่ห้อย อยู่หน้าประตู <laughs> นะครับ FC นะครับจาก จังหวัดอำนาจเจริญครับเพราะว่าเขาติดป้ายไว้ด้วยเขียนปากกาแล้วก็ติดไว้ที่หน้าประตูผมด้วยครับป้ายเนี้ย เขียนใส่ในกระดาษนี้ไว้นะครับ เขาบอกว่าฝากถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะ ที่เขาซื้อกับข้าวมาฝากนี่นะครับ FC จาก จังหวัดอำนาจเจริญครับ <coughs> ขอบคุณขอบใจมากๆนะครับที่ซื้อกับข้าวมาฝากนะครับสำหรับ FC จาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไม่รู้ว่าขี่ผ่านมาจากทางไหนขี่ผ่านมาจากทาง จังหวัดไหนผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่า เขาเห็น ซื้อกับข้าวมาฝากเพราะผมไม่อยู่บ้านช่วงกลางวันนี้ก็ นั่น ก็เลยได้ห้อยไว้อยู่หน้าประตูบ้านผมนะครับ นี่ครับถุงกับข้าวที่เขาห้อยไว้ สงสัยน่าจะขี่รถผ่านมาจากจังหวัดอื่นครับ ขี่ผ่านมาทางบ้านผมก็เลยแวะมาเยี่ยมผม <laughs> ครับ เพราะว่าเส้นทางแถวนี้มันสามารถขึ้นไปทาง จังหวัดอำนาจเจริญได้นะครับ เส้นทางแถว อำเภอยางตลาดบ้านผมแถวกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ ว่าเขาเขียนไว้ ติดที่หน้าประตูผมเขาบอกว่าฝากลงคลิปให้ดูด้วยนะครับนี่ FC จากจังหวัดอำนาจเจริญครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ โอเค เรามากินกันเลย ไม่ได้จุดยาจุดกันยุงนะไม่ใช่มองหาอะไรนะไม่ได้จุดยาจุดกันยุงกินข้าวช่วงกลางคืนคลิปนี้ขออนุญาตถ่ายกลางคืนนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อกับข้าวแนวอื่นแล้ว ได้กับข้าวแล้ว FC ซื้อมาฝาก เพราะว่าวันนี้มีตลาดนัดอยู่บ้านผมนะครับ อยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน สงสัยว่า FC นี่คงจะซื้ออยู่ที่นี่นะครับ <coughs> สำหรับกับข้าวนะครับ อันนี้ เป็นแกง ไก่ นะครับแกงไก่ ใส่เห็ดนะครับ เดี๋ยว เป็นน้ำข้นๆด้วย ไม่แน่ใจว่าใส่กะทิด้วยหรือเปล่านะครับ คิดว่าสงสัยน่าจะซื้ออยู่แถวตลาดบ้านผมนี่แหละเพราะว่าช่วงวันนี้มีตลาดนัด นะครับวันนี้นะครับช่วงวันนี้ มีตลาด นัดด้วย เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยกัน นะครับ แกงไก่นี่ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับ ขอบอกเลยนะครับเป็นไก่ ตลาดนะครับ เนี่ยครับ โอ้ยุงเริ่มกัดผมแล้ว นี่ครับ มันเป็นแกงไก่ น่าจะใส่กะทิ ใส่ก้อนเลือดไก่ด้วยใส่กะทิใส่เห็ดนะครับเนี่ยครับใส่พริกใส่อะไร ใส่หัวข่าด้วยก็น่าอร่อยนะเดี๋ยวลองชิมดู แต่ละอย่าง โอเค เดี๋ยว มาดูต่อไปครับนี่ก็เป็นผัดปลาดุกครับเนี่ย นี่ครับผัดปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกผัดปลาดุกนะครับ คาดการณ์ได้เลยว่าค่ำคืนนี้น่าจะกินไม่หมดแต่ว่า ก็คงเอาเหลือไว้กินวันพรุ่งนี้ต่อ <laughs> ถ้ากับข้าวไม่บูดนะครับ ถ้าอากาศเย็นก็น่าจะไม่บูด แต่ผัดปลาดุกนี่น่าจะเก็บได้กินไว้ น่าจะเก็บไว้กินได้ถึงวันพรุ่งนี้อยู่นะครับน่าจะไม่บูดแน่นอน อันนี้ก็ผัดปลาดุก เนี่ย มีแต่กับข้าวที่น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ผัดปลาดุกนะครับ ผัดปลาดุก โอ้โห จะจุดยากันยุงอยู่เดี๋ยวนี้ ยุงกัดก้นผมแล้ว ครับ มาดูต่อไปครับ นี่ก็เป็นของหวานนะครับ ของหวาน ของหวานบัวลอยนะครับ ของชอบผมเลย วางไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นของหวานอีกถุงนึง ก็เป็นของหวาน ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะครับ ของหวานสาคูครับนี่ ใส่ถั่วดำนะครับ ของหวานสาคูใส่ถั่วดำ อ่ะครับ เฮามากินกันดีกว่าบัดนี้ ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องกินยากันยุงกันเดี๋ยวนี้ ยุงหลาย กัดผมแล้ว เริ่มกัดนำก้นนำดากผมแล้ว <laughs> แล้วนะครับ ขออนุญาตจุดยากันยุงกันครับ อ่ะ กินกับข้าวเหนียวเหรอครับ เพราะว่าผัดปลาดุกนี่กินข้าวเจ้าสิแซ่บอยู่ครับ ผมบ่ได้ซื้อข้าวเจ้ามานำ มันได้ไปอาบน้ำอยู่ปั๊มน้ำมันมันได้เลยนี่มันมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ ซื้อให้แม่ค้าใส่ถุงให้ถุงละ10 บาทครับ คันบ่ได้ซื้อมานำก็ซื้อมาก็สิเอามากินกับอัน ผัดปลาดุกอยู่ครับ รสชาติดีครับออกมันๆอยู่ แกงไก่ใส่เห็ดใส่นี่ เหมือนเขาเจ้าจะใส่กะทิอยู่น้ำมันข้นครับ เข้าเครื่องดีอยู่ มาเลยครับเด้อ กินนำกัน กลางเว็นก็บ่ค่อยอยู่ดอกครับมีแต่ไปขี่รถหาเล่น ก็อยู่ยามมื้อเช้าประมาณ ช่วงเช้าไปฮอดช่วงบ่ายโมงก็อยู่ฮอดช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายสอง บ่ายสามไปแล้วก็บ่ค่อยอยู่บ้าน มีแต่หาขี่รถเล่น บางเที่ยก็ไปหาขี่รถเล่นในเมือง ในตัวจังหวัดในเมืองกาฬสินธุ์บ้านผมน่ะ เปิดหูเปิดตา สำหรับ FC ผู้นี้ครับที่ซื้อกับของมาฝากผมนี่ครับ FC จากจังหวัดอำนาจเจริญนี่ ขอโทษขออภัยหลายครับที่ผมบ่อยู่บ้านเด้อ ครับที่ผมบ่อยู่บ้าน ขอโทษได้หลายครับเพราะผมไปหาเล่นข้างนอกเพราะว่า กระถาย FC มาเยี่ยมมายามเพื่อนนะก็แล้วแต่มันสิมาแล้วว่าแต่ว่า ผมถ่าฮอดช่วงบ่ายๆอ่ะบ่มีคนมาจักคนผมเลยออกจากบ้านแล้วช่วงบ่ายสามบ่ายสองโมงผมก็ออกจากบ้านแล้ว <laughs> ผมคิดว่าเอ้ยผมมี FC มาเยี่ยมแล้วก็เลยนั่น ก็เลยขี่รถไปข้างนอกนะครับ ก็จั่งใดก็ขออภัยหลายครับก็ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายสำหรับที่มาแล้วบ่เห็นผมนะครับ ผมก็ขอโทษหลายๆครับ มันกะเหตุการณ์บ่ได้แต่ละมื้อนี่บางเที่ยก็ออกไปหาเล่น ถ้าช่วง10 โมงเช้า ช่วง 11 นาฬิกาช่วงเช้าๆก็ออกไปแล้ว บางเที่ยก็ออกไปช่วงบ่าย 3 โมงบ่าย 2 โมงครับ แล้วแต่บางมื้อ แซ่บอยู่ผัดปลาดุกก็เด้อ FC มันบ่ได้ซื้อข้าวเจ้ามานำ <laughs> สงสัยว่าข้าวเจ้าสิหมดมั้ง แม่ค้าขายดีเด้อข้าวเจ้า เพราะว่าร้านข้าวราดแกงเพิ่นมาวางขายในตลาดนัดอยู่บ้านผมครับอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมันเอสโซ มันบ่มีหลายร้านเด้ร้านขายข้าวราดแกง ขายข้าวเจ้า เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นสิหัดใส่ถุงขายถุงละ10 บาท10 บาท หมดไวครับไปบ่ทันนี่หมดเลย คนซื้อไปกินดีขนาด ประเภทอาหารสำเร็จรูปนี่ คนซื้อไปกินดีไม่ได้ฮอดบ้านนี่ก็ แกะใส่ถ้วยกินโลด บ่ต้องไปเฮ็ดกินเองยาก <coughs> ซื้อมันตลาดไปแกะใส่ถ้วยกินเลยครับ ซุมื้อนี้ ต้องขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่มีความเมตตาความสงสาร ซื้อกับข้าวกับน้ำมาฝากเด้อครับ ขอบคุณขอบใจเป็นหลายๆครับ ก็ อยากเห็นหน้าอยากพ้อหน้า FC ดอกครับเพราะว่าผมก็เสียดายอยู่ บ่อยู่บ้านก็เลยบ่เห็นหน้าเพิ่น จักเป็น FC คนใดหน้าตาเป็นแนวใด ซื้อกับข้าวมาฝาก เห็นแต่ผมกลับมาเห็นแต่ถุงกับข้าวห้อยอยู่หน้าบ้านผม <laughs> ผมก็เลยว่าเฮ้ยผู้ใด FC ผู้ใดเนาะซื้อกับข้าวมาฝากว่าซั่น กลับมาฮอดบ้านเมื่อกี้เบิ่ง เห็นแต่ห้อยไว้อยู่หน้าประตู <laughs> อยากให้ถ่ายคลิปให้เบิ่งกะ จัดให้ครับ คาดว่าก็ เพิ่นก็สิเบิ่งคลิปผมอยู่ดอกเนาะ คาดว่าเด้นี่ เหลียวเบิ่งเบิ่งเหลียวเบิ่งหยังเนี่ยครับ <laughs> เหลียวเบิ่งตู้ปลา <laughs> ตู้แม่น้ำ นั่งจ้องเบิ่งตู้แม่น้ำเจ้าของ เลี้ยงแม่น้ำพืชน้ำอยู่ในตู้ปลาครับ แต่กินกับข้าวเจ้ามันสิแซ่บอยู่ครับเพราะว่ามัน น้ำมันเป็นข้นๆใส่กะทิ ดีบ่ดีคันที่เราบ่ใส่กะทิก็อาจจะใส่นม คาร์เนชั่นก็ใส่ได้เด้อครับใส่ อาหารใส่พวก ซุ่มผัดซุ่มพวกแกงซุ่มผัดนี่ เห็นเขาเจ้าบ่ใส่หรอวะ เอากินของหวานครับ แกงของหวานกินกัน ของหวานบัวลอย กินของหวานในนี่แหละ ของหวานสักครู่กัน กินข้าวอิ่มแล้วกินของหวานต่อ ของหวาน แซ่บเลยของหวานกันเลย ไปเลยอยู่ ของหวานสักครู่ใส่ ถั่วดำ ใส่กะทิ ของหวาน หากกินบ่หมดเนี่ย จ่งไว้มื้ออื่นก็บูดคือเก่า ว่าบ่มีตู้เย็นใส่ ผมต้องกินให้มันหมดครับ กินให้หมดให้ได้ อันนี้ก็ของหวานบัวลอยนี่ ของหวานบัวลอย โอ้ย นำสองถุงมาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายของหวาน <laughs> มันๆ อยู่ครับ ขอท่าอยู่ คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมากช่องผมมันเฮ็ดแต่ <coughs> อาหารการกิน มันบ่แม่นช่องแบบคอนเทนต์ตลกครับ จั่งใดก็ขออภัยหลายเด้อครับ เฮ็ดแต่แนวกับข้าวกับน้ำกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง วิถีชีวิตการอยู่การกินของพื้นบ้านอีสาน ท่งไร่ท่งนาแบบสไตล์มันคนบ้านนอกครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ครับ ส่วนมากมีแต่คลิปกินกับเที่ยวส่วนมากเลยครับ เที่ยวกับกิน แต่ว่าเที่ยวกะบ่ค่อยมีคอนเทนต์ดอก แต่ว่าเที่ยวกะเที่ยวซื่อๆ มีแต่เที่ยว กินข้าวแน่ เที่ยวกะเที่ยวซื่อๆ ก็บ่มีคอนเทนต์ตลกดอก ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ คนเบิ่ง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับ ประมาณนั้น พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ในการถ่ายคลิปของวิธีการเฮ็ดอาหารการกินนะ ถ่ายนำร้านอาหารให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นก็ ผู้ใดสิไปกินก็ไปกินครับ เส้นทางถนนตรงนั้นตรงนี้ ผมก็บอกทุกซอกทุกซอยนั่นแหละ ครับ รีวิวนำร้านอาหารกินข้าวกินน้ำนะครับ ส่วนมาก <laughs> ผมมักสไตล์แบบจั่งซี้ครับ มันง่าย ง่ายๆ สบายๆ ครับ คลิปเที่ยวกับถ่ายคือกัน แต่ก็บ่ค่อยมีดูดอก ครับ ครับ เอาคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ครับ มันสิยาวโพดเนาะ ครับ จั่งใดก็สิกินต่อให้มันหมด <laughs> หมดบ่หมดก็ซ่าง กินจนอิ่มแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับผม